สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้จะมา เปิดกล่อง เครื่องตัดหญ้าไร้สายเนาะ อันนี้เป็นของยี่ห้อ imax ซื้อมาเพื่อที่จะเอาไว้ใช้งานเอง เพราะว่าถ้าเครื่องตัดหญ้าแบบที่เป็นน้ำมันอะ มันหนัก เสียงดัง หนวกหู อันนั้นคือตัดแบบจริงๆจังๆ งานเยอะๆ งานแบบ ต้นไม้ที่มันรกๆอะ แต่อันเนี้ยจะเอาไว้ใช้ตัดแบบ เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย หยิบใช้สะดวกอะ คือหยิบปุ๊บก็ใช้ได้เลย ขอแค่ชาร์จแบตไว้ อันนี้แขกรับเชิญค่ะ น้ำชา สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบ มาแกะกล่อง เครื่องตัดหญ้า ยี่ห้อ imax คู่มือ น้ำจับ แบตเตอรี่หนึ่งก้อน แท่นชาร์จ สายสะพาย แล้วก็ ตัวเครื่อง โอเค
What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby.
เดี๋ยวจะใส่ สายเอ็น
You know it's true. I'm not.
อืม เอาไอ้ตัว เขาเรียกอะไรไม่รู้เลย เอาตัวเนี้ยใส่ให้มันทะลุเพื่อล็อก เสร็จแล้วก็คลายน็อต นี่เนาะ พอเราล็อกอันนี้แล้วเนาะ ล็อกไว้ไม่ให้มันดิ้น แล้วก็คลายน็อตตัวนี้ออกมา หลุดแล้ว เสร็จแล้ว เอาสายเอ็น ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็ ใส่กลับเข้าไปที่เดิม แล้วก็ใส่น็อต ขันให้มันแน่นๆเนาะ ถอดออก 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 ห้ามลืม นี่ เสร็จแล้วก็มาดูที่แบตเตอรี่ เอาพลาสติกออก เช็คไฟ ตอนนี้ ไฟอยู่ที่สองขีดสีเขียว ถือว่าเต็ม มีไฟมาให้เต็ม ใส่เข้าไป ตรงนี้ ดังแกรก แล้วก็ กดตรงนี้ก่อน แล้วค่อยบีบตรงนี้ ถ้าไม่กดตรงนี้ มันจะ กดไอ้นี่ไม่ได้ ถ้ากดปุ๊บ นี่ เห็นไหม ใช้ได้ ถือว่าด้ามจับเขาแข็งแรงอยู่ ไม่งองแงง เพราะเคยซื้ออีก อีกยี่ห้อหนึ่งมา อันนั้นน่า น่าจะเป็นแบรนด์ของคนไทยแหละ ก็ใช้ดีอยู่ แพงกว่าด้วยนะ แต่ว่าคุณภาพเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าตัวนี้ ตัวนี้จะดูแข็งแรงดู เหล็กดูอะไร คือดูดีกว่า วัสดุ วัสดุดูดีกว่า อันนั้นซื้อมาที่ สองพันหกร้อย กว่าบาท แต่ว่ามีแบตให้สองก้อน อันนี้จะมีแบตให้ก้อนเดียว เพราะคือเขาจะมีสองรุ่น รุ่นแบตสองก้อนกับรุ่นแบตหนึ่งก้อน ถ้าแบตสองก้อนนี่จะอยู่ประมาณ สองพัน สองพันหกร้อย กว่าบาทนี่แหละ แต่อันเนี้ยมันจะอยู่ประมาณพัน พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ใกล้ไปป่ะ พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บวกค่าส่งอีกร้อยนิดๆ ก็ เบ็ดเสร็จแล้ว ตัวเนี้ยที่ซื้อมารวมทั้งค่าส่งด้วยคือ สองพันหนึ่งร้อย ยี่สิบ อ่ะ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาทตัวนี้นะ แบตหนึ่งก้อน ถ้าแบตสองก้อนจะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย หรือ สองพันหกร้อย นี่แหละ ค่าแบตจะอยู่ประมาณ ห้าหกร้อย หนึ่งก้อนเนาะ มันจะมีสอง สองรุ่น แต่อันเนี้ยที่ซื้อที่ที่เอาแบตแค่ก้อนเดียว เพราะว่าเรามีแบตของยี่ห้อเนี้ยอยู่แล้วอีกสองก้อน ตอนนั้นซื้อเลื่อยตัดแต่งกิ่งมา อันนั้นก็จะมีแบตให้สองก้อน เท่ากับว่าคือเราซื้อยี่ห้อเดียวกันเพราะต้องการใช้แบตร่วมกันได้ จะได้ไม่ต้องไปซื้อแบตเพิ่มเยอะแยะเนาะ ก็ถือว่าโอเค รุ่นก่อนนู้นที่ว่าแบรนด์ของคนไทยก็ใช้ดีใช้ดี แต่ว่ามันตัวมันเล็กเกินแล้วมันไม่มีสายสะพายให้ แล้วเวลาตัดมันเมื่อย แต่อันนั้นดีอย่างมันมันล็อกคันเร่งได้ เราไม่ต้องมาบีบอยู่ตลอดเวลา แต่อันเนี้ยเขาล็อกคันเร่งไม่ได้ ถ้าเกิดเราจะต้องบีบอยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้เราเมื่อยมือ แต่อันนี้มีสายสะพายให้ ข้อดีข้อเสียก็แตกต่างกันนิดหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองเอาไปตัดหญ้าที่บ้านดู เพราะวันนี้ตัดไม่ทันแล้วเพราะว่ามันมืดแล้ว เย็นแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปตัด เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูกันเนาะว่าความแรงของมอเตอร์เขาเนี่ยจะดีกว่าตัวตัวเก่าหรือเปล่า ดีกว่าหรือดีเท่ากันหรือดีเหมือนกัน เดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูอีกที หลังจากที่ตัดแล้วเนาะ อันนี้คือตัดไปแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ตัดต่ำ เพราะว่า ข้างล่างมันเป็น แฉะ ฝนเพิ่งตกไปเมื่อวาน กลัวน้ำมันจะเข้ามอเตอร์ ก็เลยได้ประมาณนี้ แต่ว่าลืมถ่ายตอนหญ้าขึ้นสูงๆให้ดู แต่ว่าถ้ามองไปไกลๆตรงนู้นจะเห็นหญ้า ตรงนู้นเนาะ หญ้าขึ้นเขียวเลย อันนั้นขึ้นสูงแล้วนะ หัวเข่าอ่ะ คือจะขึ้นประมาณนั้นเลย ขึ้นสูงถึงหัวเข่าเลย เสร็จแล้วก็เลยตัด ตัดไม่ได้ติดดิน เพราะว่า กลัวหินมันกระเด็น ตัดได้แป๊บเดียวแบตหมด อันนี้เหลืออีกนิดหน่อยตรงนี้หลอมแหลม แต่ว่าช่างมัน แบตหมดไว แบตหมดไวมาก แต่เพราะไปด้วยด้วยว่าเป็น มอเตอร์เขาแรงด้วยแหละเนาะ แรงกว่าตัวทั่วเออตัวเล็กๆทั่วไปอ่ะ เดี๋ยวไว้รอบหน้าค่อยมาตัดใหม่ นี่เมื่อเช้าก็ตัดไปได้หน่อยนึง แต่หญ้ามันเปียก ฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัด ต้นหญ้าเขายังเปียกอยู่ ตัดได้แค่ช่วงนี้ อันนี้ปลูกต้นไทรเกาหลีไว้ แต่ว่าไม่โตเพราะว่าดินมันเหนียว รากมันเดินไม่สะดวกเนาะ เดินไม่คล่อง ปลูกมาจะเป็นเดือนละ ยังได้เท่านี้อยู่เลย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ขอแค่อย่าตายก็พอ ด้านนอกยังไม่ได้ตัด เดี๋ยวไว้ค่อย หาเวลาว่างแล้วค่อยมาตัดใหม่ รอบนี้มีเวลามาแค่นี้ อันนี้ก็ของเพื่อนบ้านเขาก็หญ้ารกอยู่เหมือนกันนะ หญ้าฝั่งทางเขาก็ ลามเข้ามาหาตัวบ้านเราอยู่ เดี๋ยวค่อยมากำจัดทีหลัง อันนี้บริเวณหน้าบ้าน เดี๋ยวจะพาไปดูโรงรถ โรงรถที่จอดรถไม่ได้อะ <laughs> ทุกคนเห็นไหม น้ำ นี่ขังมาเป็นเดือนแล้วนะ ฝนไม่ตกเป็นเดือนน้ำก็ไม่เหือดแห้งระเหยไปไหน น้ำก็จะขังนองอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นดินเหนียว เขาเอาดินเหนียวมาถมให้เรา ซึ่งเราก็ ไม่รู้ ดู ดูดินไม่เป็น พูดง่ายๆว่าโง่แหละ มันเป็นดินเหนียวเนาะ น้ำมันไม่นี่ลงดิน เดี๋ยวค่อยหาวิธีจัดการอีกทีนึงว่าจะยังไงต่อ อันนี้ก็ตัดไปได้หน่อยนึง แต่ว่า ตัดไม่ถึงดินอีกเหมือนกัน มันเพราะมันเป็นเศษหินกลัวหินมันกระเด็น พอเล็มๆไม่ให้มันรกก็เอาละ กองนู้นยังไม่ได้ตัด มุมนู้นยังไม่ได้ตัด ปล่อยให้มันขึ้นสูงไปก่อน ช่างมัน อันนี้ก็ยังไม่ได้ตัด ให้มันขึ้นสูงไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาตัด ตัดได้ทีละนิดทีละหน่อย มันต้องบีบคันเร่งตลอดเวลา แล้วมันเมื่อยมือ สรุปก็คือเครื่องตัดหญ้าเนี่ยก็ใช้ดีอยู่ แต่ว่าเสียอย่างแบตหมดเร็วมาก มากอะตัดได้แป๊บเดียวแบตหมด เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีแบตสำรองไว้เยอะ เอ่อ สองถึงสามก้อน แต่ว่ามันก็ตัด ต่อให้แบตใช้ได้นาน แต่เราก็ตัดได้ไม่ ไม่นานแหละ เพราะว่ามันต้อง มันต้องบีบคันเร่งอยู่ตลอดเวลา แล้วมันทำให้เราเมื่อยมือ ก็ต้องตัดตัดหยุดหยุด ก็ถือซะว่าช่วงระหว่าง ชาร์จแบตก็ พักแขนไปด้วย พักแขนพักมือไปด้วยในตัว แต่ถือว่าโดยรวมก็คือดีอ่ะ โอเค เพราะว่า มันเล็กกระทัดรัดดีเนาะ เหมาะสำหรับ ชะนีสาย เฒ่าชะแลแก่ชราอย่างเราที่สุดละ <laughs> เพราะว่าถ้าไปจ้างเขามันก็ มันหาจ้างคนยากเนาะ เพราะว่างานมันน้อยๆเนี่ย คนเขาก็ไม่ค่อยอยากจะมา ถึงมาค่าตัวเขาก็ต้องสูง เพราะเขาก็ต้อง ใช่ไหม มัน มันคือค่าแรงเขาอะ มัน เราอันนี้เราก็เข้าใจเนาะ เขามาเขาก็ต้องให้คุ้มค่าแรงเขาแหละ แต่ถ้าอะไรที่มันเราสามารถทำเองได้ เราทำเองดีกว่า สองพัน กว่าบาทถือว่าคุ้ม ใช้ได้ โอเคอะ คุ้ม คุ้มแน่นอน คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ทุกขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ